สวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับผมนะครับ Bear Fuxkrorn นะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ อ่า อะไรวะพัฒนาพัฒนาบุฟเฟ่นะครับก็ ก็นานๆทีนะครับก็ หิวบุฟเฟ่นะครับก็เลยมาลองกินนะครับก็ เดี๋ยวบรรยากาศ ของร้านนะครับบุฟเฟ่ร้านนี้จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็มี น่ากินหรือว่า ของอะไรมั่งแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในข้างในเลยนะครับไปกันเลย ครับเวลาตอนนี้ก็หกโมงเย็นนะครับคนยังไม่ค่อยมาครับคนยังไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวผมไปหาให้ดูบรรยากาศของร้านครับนี่ ข้างหน้านี่จะเป็น ที่จอดรถนะครับ เป็นลานให้จอดรถ นี่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ นี่ ร้านร้านกว้างมากนะครับ โต๊ะเยอะมากนะครับ มันจะเป็นน้ำจิ้มนะครับนี่น้ำจิ้มจะมีน้ำจิ้มสุกี้ไม่เผ็ดสุกี้เผ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มเนื้อเนื้อย่างครับเดี๋ยวดู นี่หน้าตาของน้ำจิ้มนะครับอ๋อ อ๋อนี่ซีฟู้ดนะครับนี่เป็น สุกี้เผ็ดอ๋อแล้วก็นี่ สุกี้ไม่เผ็ดก็เหมือนกันครับกับสุกี้แต่ว่าเผ็ดแค่เผ็ดกับไม่เผ็ด ครับทุกคนก็ในเมื่อดูบรรยากาศของร้านแล้วนะครับแล้วก็สำรวจร้านอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลากินนะครับแต่ว่าเด็กๆนี่ก็กินก่อนอยู่แล้วนะครับกินก่อนสักพักนะครับก็ถึงเวลาที่ผมจะกินนะครับเดี๋ยว นี่มาดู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 นี่นะครับ กุ้งปูนะครับแล้วก็ นะ ปลาหมึกนะครับดูตรงนู้น นี่นะครับ แล้วก็ร้านนี้นะครับคือ ปลาเนี่ยเขาจะย่างให้นะครับเมื่อกี้ผมไปเอาหยิบปลามา จะมาย่างนะครับเขาว่าเดี๋ยวปลาเนี่ยเขาบริการย่างให้นะครับเดี๋ยวเขาเสร็จเขาจะมา ให้เราที่โต๊ะนะครับเก้ ถึงเวลากินกันแล้ว ผมผมเป็นคนที่ใช้ตะเกียบไม่เป็นนะครับ <laughs> ไม่เคยใช้ตะเกียบก็ส่วนใหญ่ถ้าไปบุฟเฟ่ผมก็จะกินกับมือเลยนะครับ ก็จะใช้ที่หนีบเนี่ยหนีบของกินแล้วก็แกะกับมือกินกับมือเลยนะครับ นี่ ครับทุกคนก็นี่ครับมาแล้วนะครับปลานะครับปลาเข้ามาใกล้ๆนะครับปลาซึ่งเมื่อกี้ ผม ตอนเขาเอามาใหม่ๆนะครับก็เขาปิดแบบนี้นะครับผมก็ถ่ายแล้วนะแต่ว่าผมลืมลืมเปิดไมค์นะครับโอ้โหก็เลยต้องถ่ายใหม่นะครับแล้วก็นี่เป็นรอยที่ผมกินไปแล้วเมื่อกี้นะครับนิดนึงนะครับแล้วก็ ก็เลยต้องแบบนี้นะครับดูนี่เป็นรอยที่ผมกินไปแล้วเมื่อกี้นะครับตอนที่เขาเสิร์ฟมาเนี่ยเป็นแบบ โอ้ร้อนๆเลยนะครับคือที่เจ้าหน้าที่ เขาเอามาให้เมื่อกี้นะครับที่ ครับซึ่ง ที่นี่นะครับเขาแบบ เขาจะ ปลาเนี่ยเขาจะทำให้นะครับเขาจะเอาไปย่างให้นะครับแล้วก็เอามาแบบของเสร็จให้เราให้เรากินนะครับซึ่ง ก็ผมไม่เคยเจอนะครับผมไปกินบุฟเฟ่ที่อื่นก็ไม่เคยมีแบบนี้นะครับนี่เป็นที่แรกนะครับที่ผมเจอแบบนี้ นะครับ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับซึ่งซึ่งจริงๆอ่ะที่แรกนะครับผมนึกว่ามีมีมีอะไรเนี่ยมีน้ำซุปนะครับมีอะไรมาแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเขาจะ ผมนึกว่าเขาปรุงมาแล้วนะครับแต่ว่าผมกินไปเมื่อกี้ ยังไม่ปรุงเลยนะครับต้องจิ้มน้ำจิ้มนะครับก็แต่ก็อร่อยดีนะครับมันเป็นปลากระพงนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอืมอร่อยนะครับอร่อยมาก นะ ไป เฮ้ยอร่อย ครับทุกคนต่อด้วยนี่นะครับน้ำแข็งใสนะครับผมทำเองกับมือเลยนะครับไปมาทำเมื่อกี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับทำเดี๋ยวลองกินนะครับลองกินดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับนี่ผมใส่ นี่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  นี่ผมใส่อะไรในถั่วนะครับถั่วนี่เป็นของโปรดของผมเลยนะครับถ้าแถวบ้านก็แต่ผมจะกินน้ำแข็งใสนะครับถ้าไม่มีถั่วนี่ผมไม่ซื้อนะครับจริง ถ้าไม่มีถั่วนี่ผมไม่ซื้อผมไม่กินครับถึงจะหิวแค่ไหนผมก็ไม่กินกับน้ำแข็งใส บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อือหือ อยากบอกว่า ครั้งแรกแต่ก็อร่อยนะครับหวานเลยนะครับอืม อืม สุดๆ <laughs> อืมเนี่ย ผมใส่ ถั่วแล้วก็เนี่ย เผือกไหม ฮูบี้ฮะเผือกแล้วก็ วุ้นมะพร้าวนะครับแล้วก็อะไรอันนี้ โอ้อร่อยมากนะครับ อืม ครับทุกคน อ่าผมจะมาทำน้ำแข็งใสทำให้ดูนะครับเมื่อกี้ผมทำไปแค่แค่เอาให้ดูของที่เสร็จแล้วนะครับแต่รอบนี้ผมจะให้ดูวิธีการทำที่ผมทำนะครับเป็นในครั้งที่สองที่ผมทำนะครับเมื่อกี้ครั้งแรกนะครับ เออแล้วเราจะใส่มาใกล้ๆหน่อยไม่เห็นนี่ ใกล้ๆหน่อยนี่ นี่ถั่วนะครับถั่วถั่วถั่ว นี่ถั่ว ถั่วนะครับแล้วก็นี่คืออะไรเนี่ยเผือกนี่เขาเรียกเผือกไหมอะ ฮูบี้ ฮูบี้นี่ฮูบี้ฮูบี้ฮูบี้ นี่ อันนี้คือนี่คืออะไร วุ้นวุ้นอะไรนี่ ฮะ วุ้นอะไรวะ วุ้นมะพร้าวใช่ไหมอ่า ก็ อันนี้ อันนี้พวกนี้อันนี้อะไร ไม่รู้ เขาเรียกอะไรไม่รู้ ครับแล้วก็จะใส่อันนี้ด้วยชะกล้วยชะกล้วยมาฝั่งนี้ชะกล้วยอยู่ฝั่งนี้ชะกล้วย นี่ ชะกล้วยไหม ฮะ แล้วเหรอ อันนี้ชะกล้วยนะที่จริงเขาตั้งอยู่ตรงนี้ให้เขาแต่เรามาเอาไม่เป็นไรไป ไป ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่น้ำแข็ง <laughs> นี่ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งเข้าไป นี่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะฮะ นี่ปิด นี่ปุ๊บปุ๊บแล้วก็เปิดนี่อ่ะปอหล่อไหมก็นี่แก โอเค ยา เออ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  แล้วก็มาใส่นี่ เออ อันนี้เขาใส่ด้านล่างไหมเขาใส่อันนี้ก่อนอะไรน้ำน้ำน้ำเชื่อมใช่ไหมเออไม่เป็นไรใส่ข้างบน เราทำกินเองไม่เป็นไร หนึ่ง สองอ่ะพอแล้วก็ใส่ อ่านม นมข้นนะฮะว้าว ว้าวว้าวว้าว แล้วก็นี่น้ำแดงราดเข้าไปราดเข้าไปราดเข้าไป โอเคไป เสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เอ้ไปไปเด้เฮ้นะครับเดี๋ยวมาลองกินนะครับอี อีแต่ไม่แต่ไม่รอบนี้มีแต่น้ำวะ <laughs> อัลลอฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอ้ หวานเจี๊ยบเลย <laughs> อืม อืม หวานเจี๊ยบเลย อืม อืม อืมนะ
Mana udah sih?
ครับทุกคนก็คงจะแค่นี้นะครับเพราะว่าอิ่มแล้วนะครับกินมาเยอะมากนะครับนี่ก็ทิ้งไปเลยเยอะแยะนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ก็ก็ขอจากกันเท่านี้นะครับแล้วก็ก่อนจากไปนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ แต่ก่อนไปนะครับผมจะบอกก่อนนะครับว่าร้านนี้เนี่ย ผมประทับใจมากนะครับเขาดูแล take care อย่างดีนะครับแล้วก็คนก็ไม่ คือไม่ค่อยเยอะมากจนแออัดนะครับก็พอมีมั่งนะครับแล้วก็ ก็ของก็สดมากนะครับคือ นะครับ โอเคก็แค่นี้นะครับก็ ไปละบ๊ายบาย
Bye bye. Bye bye.
ไม่ได้ละ
Bye bye. Bye bye. Oh. Oh. อะไร